สวัสดีค่ะมื้อนี้เพชรสิพาเพื่อนๆไปเบิงเห็ดเผิงขาลายคือเก่าค่ะ ตอนนี้เห็ดเผิงขาลายกำลังเกิดจุกุจิกิอุปุอิปินะคะ รูปร่างหน้าตามันอาจจะคล้ายๆสิ่งใดสิ่งหนึ่งไปบ้างนะคะ ตอนเวลาตรงดอกมันโดนหญ้าแม่นบ่ล่ะค่ะ ขึ้นมาตรงหญ้าหรือว่าตรงกิ่งไม้มันก็สิเป็นรูปร่างหน้าตา จินตนาการไปเองเด้อค่ะ ทุกคนอาจจะบ่ฮู้ว่าหน้าตาจั่งใดต้องไปเบิ่งคลิปนี้ค่ะ ไปกันเลยค่ะ
Mm. Mm.
Det er masse sopp her.
Mhm.
Jeg legger den i bordet.
Ja. Ja. Åh.
Inni steinen.
Ja. Og se oppå her. กำลังตุ่มๆกำลังตุ่มๆเต็มๆ Ja. Oh.
Inni steinen.
Ja. Og så oppe her. กำลังตุ่มๆ กำลังตุ่มๆ เต็มๆ
เห็นคลิปแล้วเป็นจั่งใดค่ะ เพื่อนๆคิดว่ารูปร่างหน้าตาเห็ดกำลังเกิดจุกุจิกินี่เป็นหน้าตาจั่งใด เพื่อนๆคงจะคิดบ่แตกต่างจากเพชรเนาะค่ะเนาะ นั่นล่ะค่ะ คลิปนั้นเพชรกะเพื่อนวิไลกับลูกชายเพิ่นเนาะค่ะเนาะ ไปอยู่บ้านพักตากอากาศทางเหนือของนอร์เวย์ค่ะ บ่ไกลจากกระท่อมเพชรดอกค่ะ บ่ไกลจากบ้านพักตากอากาศเพชร ขับรถไปประมาณครึ่ง เอ้ย เกือบ 2 ชั่วโมงค่ะ จั่งค่อยสิฮอด ถึงว่าอยู่ทางพู้นเห็ดของเขาออกแล้วเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าอยู่ทางนี้มีแต่เห็ดน้ำหมากค่ะ ล่ะค่ะ คลิปนี้เพชรขอฝากไว้แค่นี้ เจอกันคลิปหน้าค่ะ อย่าลืมค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้กำลังใจเพชรแหน่เด้อค่ะเด้อ เพื่อเฮ็ดคลิปต่อไปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ